สวัสดีค่ะเอมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ บอนนี่ค่ะ
อ่า วันนี้เจอกับสองสาวจากเรื่อง
อาสรักของเราค่ะ
แอสรักของเราค่ะ
เป็นยังไงคะซีรีส์เดินทางมาเกือบครึ่งทางแล้ว
ใช
ใช่ค่ะอาทิตย์นี้เป็น
่ ค่ะ
EP ที่ 6 แล้วค่ะ จริงๆ อยากดูต่อนะ ให้มันแบบเล่าเรื่องไปเรื่อยๆ แต่พอมาถึงกลางเรื่องมันก็เหมือนจะจบแล้วยังไงก็ไม่รู้อะ
รู้สึกว่ามันเวลามันผ่านไปไวอยู่นะ
จริง
ใช่
แบบแป๊บๆครึ่งเรื่องแล้วหรอ
คือยังไม่ได้รู้สึกห่างเหินจากกองถ่ายขนาดนั้นด้วยซ้ำแต่ว่า
เออ
ตอนนี้ก็คือแบบจะมาครึ่งทางแล้วก็
จริง อยากรู้เนื้อหาแต่ไม่อยากให้จบ
ใจ ไม่อยากให้จบเลยค่ะ
พูดถึงกระแสตอบรับของเราหน่อย
อืม ยอดวิวก็เป็นที่น่าพอใจ
แล้วก็มีคนดูแบบล้านเนาะ
ใช่แบบมีคนดูแบบล้านวิวไม่กี่วันอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่รู้ว่าเรื่องอื่นเป็นยังไงแต่สำหรับหนูแบบอู้
เป็นวิวเนาะ มันก็คือแล้วก็แบบเทรนด์ Twitter ก็แบบแสน up ก็เห็นทุกคนตั้งใจเทรนกันพวกหนูก็แบบตามส่องอยู่นะคะ
ใช่ใช่ ได้ใช่ขอบคุณมากๆเลยค่ะใช่เห็นแบบบางคนแบบเทรนยันเช้าอะไรเงี้ยเพื่อที่จะทำให้พวกเราสองคนไปได้ไกลแต่ว่าตั้งใจ
ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะใช่ ใช่ ขอบคุณที่ ขอบคุณที่ทำงานหนักเพื่อพวกเราค่ะ
ค่ะ
เราสองคนส่องโซเชียลกันมากน้อยขนาดไหนคะ
อ๋อตอนนี้ก็เริ่มมีหน้าตัวเองขึ้นฟีดไหมคะวันนี้
ก็มีบ้างนะคะมีตลกบ้าง
<laughs> ตลกบ้างอะไรบ้าง
<laughs> น่ารักบ้างอะไรบ้างก็แบบเออน่ารักดีค่ะ
ไม่เป็นไร พวกเราเป็นตัวของตัวเอง
เป็นตัวของตัวเองขนาดไหนคะ
ไหนเด้งโชว์หน่อย อ๋อไม่ได้ไม่ได้
วันนี้ก็จะให้เด้งอย่างเดียวเลย
ชอบพี่เอมี่ชอบเด้งเดินเดินอยู่เด้งนั่งนั่งอยู่เด้ง
ไม่ก็เป็นคนแบบว่าเดินเดินอยู่นึกถึงเพลงก็เต้นอะไรอย่างเงี้ย
ติด ใช่เขาเป็นคนมีเสียงดนตรีในหัวใจใช่ไหม
อืมคือบางทีแบบอ่อมๆแล้วแบบอ๋อเปิดเพลงฟังก็แบบบูทบูทบูทอะไรอย่างงี้
เป็น
อันนี้เฉพาะเวลาที่อยู่กับน้องบอนนี่หรือว่า
ไง
ก็
คือมีแต่บอนนี่อะที่พูดนะเอาจริงคนอื่นนะคนอื่นเขาไม่
พี่จอมก็เห็นตอนนั้นนะพี่จอมสะกิดให้ดู
จริงเหรอ หรือว่าคนอื่นเขาก็เห็นแล้วเขาก็แบบมองผ่านไปแต่บอนนี่แบบ
เขา หนูชอบสังเกตพี่เอมี่
พี่มีเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอะไรเงี้ยเออเออเออ
เพราะว่ามันน่ารักดีหนูชอบเพราะว่ามันน่ารักดีหนูชอบ
เออ แล้วเอามาล้อปะ
คือจริงๆไม่ได้อยากร้องมันคือสิ่งที่เราเอ็นดูอ่ะมันน่ารักแบบเด้งเด้งเด้งอ่ะแล้วน่ารักอ่ะชอบอ่ะ
อืม อืม
เป็นเพราะว่าเห็นอยู่ในพื้นที่ safe zone ของเราปะคะเราก็เลยแบบว่า
คือหนูเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> แบบว่าอยู่ในพื้นที่คนหมื่นคนหนูก็สามารถเป็นอย่างนี้แหละ
เออ ใช่
ถ้าหนูแบบ
เป็นตัวของตัวเอง
หนูเป็นตัวของตัวเองจัดถ้าสมมติแบบถ้าหนูอารมณ์ดีมากอะไรอย่างเงี้ยหนูก็
ใช่ แต่ช่วงนี้อารมณ์ดีไหม
ดีดช่วงนี้ซึมเศร้านิดนึง <laughs> ช่วงนี้ก็มีแบบซึมเศร้าบ้างแบบเศร้าซึมแต่ว่า
ใช่ ซึม
เศร้าเศร้าซึมเศร้าซึมแบบ
เพราะอะไรคะเขาเป็นติดความเป็น
นอนน้อย
<laughs> เพราะว่าดู EP 5มาล่าสุด
อ๋อดู EP 5ก็เลยเศร้าซึมเศร้าซึมใช่
เศร้าซึมเลยใช่ EP 5ล่าสุดทำเหม่อเลยอ่ะเออ
แต่หนูเป็นกับพี่มี่คนเดียวนะคะหนูเป็น introvert ที่พูดเก่งแค่กับพี่คนสวย
ใช่วันนี้บอกว่าทำไมชอบบอกว่าเขาเป็น extrovert
ใช่เขาจำได้ว่าตอนเจอกันครั้งแรกยังนั่งติ่มอยู่เลย
ใช่ ใช่แต่ว่าบอนนี่เป็น extrovert ของหนูคนเดียวค่ะ
ใช่แหละ
จริง
เพราะว่าพี่เขาเป็น safe zone ของเราปะคะ
ก็ใช่ด้วย
ไม่คือหนูปล่อยให้วันนี้ทำอะไรก็ทำไงเออ
ทำอะไรค่ะเพราะว่าคือตอนคือปกติชีวิตประจำวันหนูอะถ้าอยู่คนเดียวหนูจะแบบคิดเยอะมากก่อนที่จะทำอะไรแต่ว่าพออยู่กับพี่เอมี่หนูรู้สึกว่าแบบเราไม่จำเป็นต้องคิดขนาดนั้นก็ได้อะเออคือบางอย่างหนูก็อาจจะแบบตีกรอบให้ตัวเองเยอะไปด้วยแต่พออยู่กับเขาหนูรู้สึกว่าแบบหลายอย่างมันไม่จำเป็นต้องคิดเยอะขนาดนั้นอืม
อืม อ่า อืม อืมไม่ค่อยแบบมองว่าวันนี้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ใช่
วันนี้ทำอะไรก็ทำ <laughs> เออ
ใช่ค่ะก็เลยเด้งกับพี่
ใช่ เอ
<laughs> ไม่
อเด่น
อาจจะเด้งไม่เก่ง
เออก็เลยแบบว่าแบบรู้สึกเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
รู้สึกเป็นใช่
character ของซีรีส์เรานิดนึงเนาะกับ พี่แพม
ค่ะ
ต้องแบบ ยากไหมกับการที่ต้องเก็บสีหน้าเก็บอารมณ์กับพี่กวีหรือกับหลายๆคน
โอ้โห คือสำหรับหนูเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ยากที่สุดเลยค่ะไอการที่แบบเล่นน้อยแต่ดูมากเล่นนิ่งแต่ต้องรู้สึกเยอะอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ยากที่สุดของหนูในเรื่องนี้เลยซีนที่ระเบิดอารมณ์หรืออะไรเงี้ยหนูว่ายากแต่หนูก็ยังรู้สึกว่ามันง่ายกว่าการที่เรา
ใช่ ต้องเก็บอะใช่ไหม
ต้องเก็บไว้แต่ต้องแสดงออกมาอยู่ดีให้ทุกคนคนดูได้รู้อยู่ดีอะไรเงี้ยหนูว่า ตรงเนี้ยยากที่สุดสำหรับหนูแล้วอะเออแบบว่าบางทีแบบพี่พุ่มกับก็จะแบบว่าอันนี้ยังไม่ใช่แพมอะถ้าแบบร่าเริงขนาดนี้ไม่ใช่แพมอะ
อืม
ยิ้มขนาดนี้ไม่ใช่แพมนะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบ เออว่ะพอเขาพูดอย่างนั้นมันก็เลยต้องทำให้เราอาจจะต้องทำการบ้านมากขึ้นว่าจิตใต้สำนึกของแพมมันเป็นยังไงกันวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยเป็นความยากแล้วก็แบบยากที่ต้อง handle กับอารมณ์ตัวเองเวลาเป็นแพมด้วยคือหนูไม่รู้ตัวว่าหนูอะ moody แต่คนอื่นอะบอกว่าหนูอะแบบเป็นอะไรหรือเปล่าโกรธใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหนูบอกหนูไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่ว่า
บางทีมันอาจจะแบบ
อ๋อหน้าหนูมันเป็นอย่างนั้นหรออะไรอย่างเงี้ยหนูว่าเออ
อาจจะโฟกัสมากๆจนมันซึมซับอะไรเงี้ยปะ
อืมคือหนูรู้สึกว่าหนูยังเป็นตัวละครได้ไม่ดีหนูอาจจะหมกมุ่นเป็นนิดนึงด้วยจนแบบบางทีหนูก็
เผยออร่า
เผลอเป็นแพมไปโดยที่คนอื่นเขา
ใช่
มองมั้งคะเอาจริงหนูไม่รู้ในเออหนูไม่รู้ในความรู้สึกนั้นนะอืม
อาจจะไม่รู้ตัวแต่หนูรู้สึกนะว่าเขาอะเป็นพี่แพมไปช่วงหนึ่งเพราะว่าก่อนที่จะเข้ากองมารู้สึกว่าพี่เอมี่
อืม อืม
alert กว่านี้ chill กว่านี้
เออคือจริงๆเป็นคน alert มาก
เพราะว่าหนูรู้สึกว่าอยู่กับพี่เอมี่หนู chill แต่ว่าช่วงที่ถ่ายอยู่อะอยู่กับพี่เอมี่แล้วแบบมันตึงจังเออ
เออซึ่งหนูไม่รู้ตัวเลย
แบบ ใช่แบบว่าเป็น introvert อยู่ช่วงหนึ่งอะ
เออไม่รู้ตัวเออแล้วแบบบางทีแบบเหมือนมันแบบยิ่งต้องมีแผนการอะไรในหัวอีก
พี่หนู <laughs> ใช่ ใช่ใช่
หน้ามันเลยดูร้ายมั้งเออ
ไม่ร้ายนะสวยไม่ร้ายนะสวย
เออ เออขอบคุณ
ใจก็สวย
ใช
ใช่
่
เอาตัวละครของตัวเองของบอนนี่ยากยากง่ายยังไง
อืม
ตัวละครของหนูจะตรงข้ามกับพี่แพมเลยค่ะสมมุติว่าพี่แพมต้องเก็บแต่ตัวละครหนูอะต้องเปิดทุกอย่าง
อืม อืม
การแสดงสีหน้าการแสดงออกทางอารมณ์มันต้องชัดหมดไปหมดเลยอะใช่แบบว่าตอนร้องไห้ก็ต้องร้องไห้ให้สุดตอน
อืม
รู้สึกผิดหวังเสียใจแววตาทุกอย่างมันต้องออกชัดหมดเลย อย่างเช่นแบบที่ผ่านมา2 EP ที่ผ่านมามั้งที่แบบเล่นเมาหรืออะไรเงี้ยก็ต้องเล่นให้แบบให้เมาแบบเมาปล่อยตัวเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะค่อนข้างจะเป็นแบบ
อืมสี่ห้า อืม
character ที่ต่างกับพี่แพมเป็นคนละขั้วหนึ่ง
ใช่ใช
ใช่ ซึ่ง่ มันก็ยากตรงนี้แหละตรงที่ต้อง handle กับแบบความแปรปรวนของอารมณ์ตัวละครด้วยที่ต้องแบบเดี๋ยวก็
อืม
happy เดี๋ยวก็แบบเป็น life coach เดี๋ยวก็แบบใจเย็น
อืม
เดี๋ยวก็แบบร้องไห้เสียใจ
เศร้าจัดอื
อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
มอืม
แล้วก็แบบต้องคอยแบบปรับพลังงานของตัวละครให้มันแบบอยู่ในเวอร์ดอกรักให้ได้ตลอดเหมือนบางทีแบืบถ่ายถ่ายไปแล้วแบบ
อ ม
energy หมดอะพี่ฝนก็จะแบบเป็นดอกรักที่ง่วงมากหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ boost boost แบบต้อง
อื ม
energy เท่าดอกรักอะไรอย่างเงี้ย
งั้นตอนนี้ที่นั่งอยู่เป็นแพมกับดอกรักหรือว่าเอ็ม
หนู หนูว่าหนูวางแผนได้แล้วนะ วันนี้ว่าพี่วางได้แล้วไหม
หนูว่าวางได้แล้วหนู happy นะที่พี่เอมี่วางพี่แพมได้อะ
อืมอืม <laughs> ที่พี่กลับมา
ที่พี่กลับมา
<laughs>
แล้วหนูยังเป็นดอกรักอยู่ไหม
อืมพี่ว่า
ไม่มี
ก็ครึ่งครึ่งอ่ะยังไม่ได้หายไปขนาดนั้น
หนูรู้สึกว่าหนูก็ยังอยากเก็บดอกรักไว้อยู่
เออใช่ใช่ใช่
เออรู้สึกว่าอยากเก็บ energy เขาไม่อยากเงียบขนาดนั้นอ่ะ
อืมซึ่งมันเป็น
เออ
energy ที่ดี
ซึ่งมันก็ใช่ดีค่ะซึ่งมันก็ดีแล้ว
ใช่ ค่ะตัวดอกรักเป็นคนแบบมองโลกในแง่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่
อ่ะตอนนี้เราสองคนสนิทกันเบอร์ไหนคะ
โอ้โห
สนิท แบบ
สำหรับหนูที่สุดเนี่ย <laughs> คือเราคุยกันไร้สาระแบบมากอะคือหนูอะรู้สึกว่าถ้าหนูจะสนิทกับใครอะมันต้องแบบเราสามารถส่ง TikTok ไปให้เพื่อนโดยที่เพื่อนไม่ต้องอ่าน
ใช่
ได้อะ
ว่ารู้สึกว่านั่งเฉยๆหนูก็ไม่รู้สึกอึดอัดเวลาอยู่กับพี่มี่แบบว่า
เออ
จะทำอะไรก็รู้สึกว่าแบบหรือแบบเชื่อป่ะว่าแบบสมมติว่าอยู่ในที่ที่คนมีคนอื่นเยอะอะหนูจะแบบทำตัวไม่ถูกแต่พอมีพี่เอมี่เข้ามาอยู่ในวงนั้นอะ
<laughs> เออเออ
หนูจะแบบสามารถพูดกับคนอื่นได้เยอะมากเลยอะแบบว่า
อืม เออใช่ใช่
เออมันเหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
เออเพราะอะไร
เหมือนมี
<laughs> เออไม่รู้เหมือนกันอะ
<laughs> เหมือนแบบพอมีพี่เอมี่แล้วหนูสามารถแบบ
อืม
รู้สึกปลอดภัย
เอออาจจะรู้สึกปลอดภัย
เหมือนกล้าเป็นตัวเองมากกว่าจริงๆเขาเป็นคนสดใสอย่างนั้นแหละจริงๆแล้วอะ
ใช่ค่ะหนูว่าจริงๆหนูเป็น
แค่ไม่กล้ามากกว่า
เออแต่หนูแบบไม่กล้าแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ
อืม ไม่กล้าแบบเผยตัวตนให้คนอื่นรู้โดยที่แบบไม่ระวังตัวอย่างเงี้ยเออหนูว่าอืมอืม
ใช่ใช่คนที่แบบ เออเป็นคนค่อนข้างระวังตัวด้วยแต่พอมีพี่เอมี่แล้วเรารู้สึกว่าแบบมีพี่เอมี่แล้วเหมือนเป็นแบบพื้นที่ปลอดภัยให้เรามากกว่าเนาะ
อืมอืม
กลางช่วงแรก skill ศิลปะเรา เต็มสิบ
อยากเห็นพี่มี่วาดรูปอ่ะ
โอเค
คือแบบเคยเห็นแต่พี่มี่วาดแต่แบบไม่เคยเห็นเขาจริงจัง
อ๋
อ่า
อยากเห็นแบบ
อตายแล้วคือหนูอ่ะชอบวาดรูปแต่หนูไม่ได้วาดสวยแบบเขาไง skill อาจจะไม่มี
เขาเรียกไม่อาจจะถ่อมตัวอยู่หรือเปล่า
โอ้พูดจริงพูดจริง
ไม่เป็นไรแล้ววันนี้พี่ก็เลยเอามาเฉลยกันตรงนี้เลยว่า skill นั้นเราถ่อมตัวหรือเปล่ามา
<laughs> อ่า โอ้ my god
เดี๋ยวพี่จะมีคำถามให้แล้วแต่ละคนวาดคำตอบของตัวเองลงไป
ได้เลยค่ะอ๋ออุ้ยน่ารักจัง
อ่ะมาเดี๋ยวจะมาโชว์ skill ศิลปะของทั้งคู่กันจะให้วาดภาพแทนคำตอบ
ครับผม โอ้
ถ้าพูดถึงอารักของเราแต่ละคนนึกถึงอะไร
อุ้ยเขียนเยอะมากเขียนอะไรอ่ะ
อ้าวก็กลัววาดไม่ครบกลัวลืมเปิดเลยปะคะ
เปิดเลยหนึ่งสองสาม
อุ้ยเขียนเยอะมาก
เฮ้ยดูเลยว่าใครเป็นคนมีระเบียบ พี่ไม่มีเลย
อันนี้ก็คือแน่นอนว่าอุ้ยมีฝน
เออใช่ไง
มีฝนเหมือนกันแต่ว่า
อ้าวมีเหมือนกัน
มีฝนเหมือนกันแต่ว่าวาดปลาไม่ลืมวาดปลาทอง
อืม อืมไม่เป็นไร
แล้วก็มีโปสการ์ดค่ะแล้วก็มีวานิลาลาเต
เหมือน้กัน
ก็มีดินสอวาดรูปมีลูกอม
ใช่มีฟันมีพี่แพมเวอร์ชั่นหมอฟันเห็นไหม
มีฟัน เฮ้ยน่ารักมาก
น่ารักว่าใส่หมวกไม่อันนี้ดอกรักอ้าวดอกรักจะแสกข้างตลอด
ทำไมฉันปัดเป๋อ่ะ ว้าเก๋ทำกันบ้านทำกันบ้าน
ถูกไหมล่ะ มียายมีพี่ติด้วยใส่หมวกอยู่
แล้วทำไมผมเป็นแบบ อ๋อใช่อ๋อนี่คือหมวกน่ารักมากเลยย
ใส่แมสเห็นไหม เป็นซีน EP 1 ไงอันนี้คือแบบเครื่องมือการแพทย์
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ต่อไปอยากถามถึงซีนที่ชอบที่สุด
อู้เสร็จแล้ว
เอ๊
ว้ายรู้ใช่ไหม
รู้ดิบอกแล้วว่า
ซีนเดียวกัน
ชอบวาดรูปเหมือนกันแต่มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันไง อืม วาดให้มันมินิมอลมินิมอล
น่ารัก
ใช่
เดียวกันเลยคะ
อ
เพราะว่ามันเป็นืซีนที่แบบว้าวมากตอนที่พี่แพมถอดเสื้อออกมา
ม โอ้โหมันเป็นซีน แรกที่ดูแล้วใจเต้น
ใช่ใช่
ใจเต้นแบบตุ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 บอะใช่ปะ
แล้วมันเห็นความรู้สึกดอกรัก
อืมใช่
ที่แบบว่า โลกอะแบบอืม
โลกอืมอืม
แล้วมันใจสั่นดีค่ะ
เออส่วนแบบของแพมก็รู้สึกแบบว่าเริ่มอยากรู้จักน้องมากขึ้นจากซีนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยชอบ และที่สำคัญก็คือสวยมากซีนนี้คือ
ใช่เป็นซีนที่ภาพสวยมาก
พี่แพมสวยมาก
พี่แพมสวยแน่นอน
ถ้าจะให้ดอกไม้คนข้างๆอ่ะ
อ่า
อยากให้ดอกอะไร
อืมมามามาเริ่ม อันทิวลิปเหรอดอกกุหลาบไง
อ่า
น่ารักอ่ะ
จำไม่ได้แล้วว่ามันว่ายังไงอะ
เออกันไหมคะ
ดอกเดียวกันป่ะบอนนี่บอกกุหลาบป่ะนั้น
ใช่ กุหลาบแต่หนูรู้สึกว่าพี่มี่เหมาะกับดอกกุหลาบสีแดง
เออ ว้าว
เพราะว่ามีความแบบเซ็กซี
อ่
มีคืวามเท
ม อื่ ม
มีความแบบไม่รู้ว่าเห็นแล้วนึกถึงกุหลาบสีแดงอะ
มีหนามไหมมีหนามไหม
มีหนาม
มีหนามนิดนึงเจ็บๆนิดนึง
คม
คมเป็นคนคม
อ่ะแล้วทำไมน้องบอนนี่ถึงเป็นกุหลาบเหมือนกันคะ
บอนนี่ต้องเป็นกุหลาบสีม่วงเขาเคยบอกว่าเขาชอบใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ใช่เห็นไหมล่ะจำไม่ผิด
ชอบสีม่วง
ให้ มอบของขวัญให้คุณแฟนได้เป็นแบบของขวัญอะไรสักอย่างให้คุณ
ของขวัญให้เป็น
อ
แฟน
แฟนื
ม
ใช่ อันนี้ก็คือตุ๊กตาอันหนึ่งนี่คือตุ๊กตา
นี่กล่องจุ่มเป็น
กล่องจุ่มยังก็คืออะไรก็ไม่รู้ให้ทุกคนไปเดาแล้วก็ใจค่ะ
feel กล่องจุ่ม หัวใจ
หัวใจ
ทางหนูขอมอบเงินให้เลย กับความทุ่มเทที่ผ่านมาคือควรได้รับเงินจริงทำยิ่งกว่าทำงานอีกแล้วก็ให้หัวใจคืนไป
เออเนอะน่าจะมีรางวัล จริง
พูดถึงแฟนๆหน่อยละกันเนาะที่แบบให้กำลังใจเราติดตามเราสองคน
จริงๆมันเป็นความรู้สึกที่ งงนะสำหรับหนู
ยังไงยังไงคะ
<laughs> แบบว่าไม่รู้อะทำตัวไม่ถูกนิดนึงหนูสำหรับหนูหนูทำตัวไม่ถูกนิดนึง
คือหนู สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะได้รับมากกว่า
คือก็รู้สึกแบบขอบคุณ
ขอบคุณอ่ะ
มากๆเลยค่ะจนไม่รู้จะตอบแทนยังไง
ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีเรา
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนเลยที่ตั้งแต่เริ่มต้น support เราหรือว่าแบบเพิ่งค้นพบเราตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนเลยจริงๆค่ะ
ใช่ ใช่ ขอบคุณมากค่ะ
ฝากซีรีส์เนาะ
ส่วนตัวรู้สึกว่าเนื้อหาซีรีส์เรื่องนี้มันน่าสนใจอยู่แล้วอาจจะไม่ได้คิดว่ามาดูเราก็ได้อยากให้ลองมาชิมเนื้อเรื่องเรื่องนี้ดูเป็นแบบว่ารสชาติใหม่ๆแล้วกันนะคะรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่สำหรับหนู mood มันเหมือนหนังมาก
มันหนังค่ะ
แล้วเนื้อเรื่องมันแบบเกาหลีมากนะสำหรับหนูอะมันแบบต้องมาดูเอง
ใช่ใช่ใช่ นิดนึง เออต้องไปดูเองก็คือแบบ
ใช่ พูดไม่ถูกอะ
มันอธิบายไม่ถูกค่ะมันเป็นอะไรที่ใหม่ละกัน
ใช่รู้สึกว่าใหม่แบบไม่เคยเห็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะฝากทุกคนมาติดตามอาร์ตรักของเราด้วยนะคะทุกวันเสาร์
มันเป็นอะไรที่ใหม่ ใช่ใช่ ครับ
20:30 นนะคะที่ช่อง GMM 25 ค่ะ
รับชมพร้อมกันทั่วโลกนะคะที่ YouTube GMMTV Official ค่ะแล้วก็ มี uncut ใน YouTube ก็จะ
ใช
uncut ค่ะไม่ได้ฉายในช่องตอน
่ ใช่แต่ว่าพี่ฝนบอกว่าแบบเป็นสิ่งที่เขาคัดมาเองกับมือเข้
ใช่
มข้น
ต้องดูใน YouTube
ต้องดูใน YouTube ด้วยอะไรเงี้ย
ใครที่ดูสดก็ต้องกลับไปดูใน YouTube ต่อ
ใช่
ให้มันครบก็ฝากเพลงด้วยนะคะเพลงใช่ค่ะเพลงของซีรีส์ค่ะเพลงแรกก็คือเพลงไม่อยากจูบเธอในฝันก็เป็นเวอร์ชันพี่ซินร้อง
ค่ะ เพลงของซีรีส์ของพวกเรานะคะ ไม่อยากจูบเธอในฝันใช่ค่ะ เป็นเวอร์ชันพี่ซีน
แล้วก็มีเพลงของหนูชื่อว่า Between Us ค่ะพี่ซินก็เป็นคนช่วย produce ใช่เพราะมากๆเหมือนกันนะคะทุกคนก็
produce ใช่ไหม ค่ะ <laughs>
ไปปั่นวิวแล้วก็ไปฟังวนๆไปหนูว่ารู้สึกว่าเป็นเพลงที่แบบฟังก่อนนอนก็สบายดีนะ
เพราะจริงๆค่ะ เป็นเพลงที่ฟังแล้วนึกถึงดอกรัก
อืม อืม ค่ะ
ใช่แล้วก็มีเดี๋ยวมีเพลงของหนูเดี๋ยวจะปล่อยออกมาด้วยค่ะชื่อเพลงว่ามากกว่าที่รักนะคะเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะได้ยินกันใน
ใช่
End Credit ละค่ะแต่ว่าเดี๋ยวรอดู MV นะคะ
โอเคค่ะ
เขาเขินดิ เอาเป็นพูด
<laughs> ขอบคุณนะคะ